สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกับแม่หมอไออีกแล้วนะคะ กับการทำนายดวงประจำรายปักษ์หลังของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ว่าท่านที่เกิดในแต่ละวันนะคะ จะเจอกับเรื่องอะไรกันบ้างค่ะ แต่ก่อนจะรับฟังคำทำนายนะคะ หมอไอฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ เพื่อแทนค่าครูหน่อยนะคะ เริ่มต้นที่วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์โอกาสดีของคุณกำลังจะมาค่ะ ปักหลังเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ คุณมีเกณฑ์จะปังทั้งในเรื่องของเงิน ในเรื่องของงานทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ ใส่ความตั้งใจลงไปเลยนะคะ ไปที่ไหนใครก็เมตตาเอ็นดูนะคะ จะขอพรเทพ เทวดาก็รัก ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณมีเกณฑ์จะได้ดังใจปรารถนาทั้งเรื่องเงินแล้วก็เรื่องงานที่สำคัญนะคะ ใส่ความตั้งใจลงไป จะมีนะคะ คนรอบๆตัวของคุณน่ะหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้ ช่วงนี้ทำอะไรก็คลิกก็ลงตัวเลยนะ ทั้งแบบในเรื่องของเงิน แล้วก็ในเรื่องของงาน มีเกณฑ์ได้ความสำเร็จนะคะ จากความพยายามของตัวเองด้วย แต่ก็ขอให้ลดความคิดมากของตัวเองลงนิดนึงนะคะ ทั้งเงินแล้วก็งานจะ smooth ลงตัวค่ะ ในส่วนของความรักนะคะ ความรักสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ ช่วงนี้ดูเหมือนว่าคุณจะเคร่งเครียดในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการจัดระเบียบในชีวิต ยังไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของความรักเท่าไหร่ อาจจะมีคนในเครื่องแบบเข้ามาชอบคุณนะ แต่ว่าคุณก็อาจจะยังไม่ค่อยคลิก ไม่ค่อยถูกใจเขา ก็ให้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไปก่อน ส่วนคนที่ยังมีคู่อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องมีพ่อแง่แม่งอนนะคะ เพราะว่าตัวเราเองอาจจะมุ่งเน้นในเรื่องของเงิน ในเรื่องของงานมากไปหน่อย ฉะนั้นแล้วต้องจัดในเรื่องของเวลาให้ดี เราต้อง Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love ด้วยนะ มันถึงจะ smooth ลงตัวค่ะ ในส่วนของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ระวังเกี่ยวกับ ออฟฟิศซินโดรมนะคะ แล้วก็อุบัติเหตุเกี่ยวกับปวดเข่าปวดขาได้ในช่วงนี้ อาจจะมีหงอยๆ อาจจะมีเดียวดายบ้าง อาจจะมีเหงาๆบ้าง ฉะนั้นแล้วนะคะ ให้มาปรึกษาหมอดูอย่างหมอไอก็ได้นะคะ หรือจะเลือกเพื่อนที่เราไว้ใจนะคะ คอยปรึกษาพูดคุยนะคะ ทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์มากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนการมูเตลู ช่วงนี้ขอพรนี่เลยค่ะ องค์พ่อพิฆเนศนำพาความสำเร็จในเรื่องของการเงิน แล้วก็การงานรวมไปถึงมีผู้ช่วยผู้อุปถัมภ์ค่ะ และถ้าหากอยากมีเสน่ห์เมตตาบารมีค่ะ หมอไอแนะนำนะคะ ให้ลงณหน้าทองปลุกเสกแม่หมอไอค่ะ ที่สามารถเช่าบูชาไปลงเองได้ที่บ้านนะคะ ขึ้นชื่อในเรื่องของณเมตตาเสน่หาบารมี แค่เห็นหน้าก็นึกหลงไหล แล้วก็ทำให้เรานะคะ มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูค่ะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ ช่วงนี้ปากพารวยค่ะ เราจะสำเร็จดังใจปรารถนาด้วยวาจา ให้คิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้ ช่วงนี้ลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นนะ ถ้าพูดดี คุณมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จดังใจปรารถนา สิ่งที่คุณมุ่งหวังรอคอยค่ะ ทั้งการเงิน การงาน ความรักนะ จะ สำเร็จได้นะคะด้วยการใช้คำพูดการสื่อสารฉะนั้นแล้วช่วงนี้ให้ควบคุมในส่วนของคำพูดให้ดีและสำหรับใครก็ตามนะคะที่เผลอพูดตามใจตัวเองมากจนเกินไปพูดแต่เรื่องลบๆนะคะระวังคำพูดของคุณน่าจะเป็นจริงด้วย ช่วงนี้ปากศักดิ์สิทธิ์ปากศักดิ์สิทธิ์ตัวเองจ๋าต้องระวังในส่วนของคำพูดนะคะในส่วนของการเงินนะคะช่วงนี้มีความเหน็ดเหนื่อยนะคะการเงินยังคงไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ภาระค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ แต่ก็ยังดีนะที่คุณมีคนอยู่เคียงข้างเสมอไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือคนรักของคุณนะคะระวังหากใครให้คนยืมเงินไปมีเกณฑ์จะไม่ได้คืนด้วยช่วงนี้ให้หยุดก่อนเลยนะให้หยุดก่อนเลยนะห้ามใจดีกับใครเด็ดขาดนะคะสำหรับในส่วนของความรัก คนโสดให้โสดไปก่อนนะคะช่วงนี้ยังไม่ค่อยคลิกไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เพราะว่าคนที่มาชอบคุณนะคะก็อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะมาก็ลอกก็ติดก็ยังไม่ใช่ก็ยังไม่โดนอยู่ดีส่วนคนที่มีคู่ระวังมีปัญหาเกี่ยวกับมือที่3มีพ่อแง่แม่งอนมีหึงมีห่วงกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนาะหากมีอะไรให้ปรับความเข้าใจกันเพราะต้นคลิปบอกอยู่แล้วคนวันจันทร์ช่วงนี้ปากศักดิ์สิทธิ์วาจาศักดิ์สิทธิ์ต้องระวังนะให้คิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้ ปัญหาในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ระวังอุบัติเหตุนะคะจากความประมาทขับรถขับราก็ขอให้มีสติ ช่วงนี้เหมือนคุณขับรถไปจะเจอฝนตลอดทางหรือเจอหลุมเจอบ่อได้ง่ายต้องระวังในเรื่องของการขับขี่รถด้วยนะคะ อยากมูเตลูเสริมดวงนะคะต้องบอกว่า มันมีเรื่องของคำพูดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องมูในเรื่องของธาตุลมนั่นก็คือการเปล่งวาจานั่นก็คือการสวดมนต์หมอไอแนะนำนะคะให้สวดอิติปิโส พาหุงชนะมารนะคะจะสำเร็จดังใจปรารถนาลดวิบากกรรมนะคะจากหนักจะได้กลายเป็นเบาค่ะ ในส่วนของท่านที่เกิดในวันอังคารช่วงนี้วันอังคารนะคะดวงนะคะจะมีเกณฑ์สำเร็จดังใจปรารถนาค่ะเหนื่อย แต่สำเร็จดี จะเป็นยังไงนั้นนะคะมาฟังกันดีกว่าสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะช่วงนี้การงานคุณจะเติบโตแบบก้าวหน้าก้าวกระโดดใครเป็นเจ้าของกิจการมีเกณฑ์ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำมีเกณฑ์ได้ขยายสาขามีเกณฑ์ได้ลูกน้องเพิ่มนะคะจะสำเร็จดังใจปรารถนาเลยขอเพียงคุณตั้งใจช่วงนี้อาจจะเหนื่อยจนขาลากเลยนะที่รักจ๋าแต่ก็ขอให้นะคะทำงานด้วยความทุ่มเทนะคะใช้บริวารให้เป็นใช้คนให้เป็นนะคะคุณจะเหนื่อยน้อยลงนะคะระวังความผิดพลาดของเอกสารสัญญานะคะรวมไปถึงจัดสรรในส่วนของตารางเวลางานให้ดีนะคะคุณจะสำเร็จได้ไม่ยากเลยค่ะ สำหรับในส่วนของการเงินช่วงนี้รายจ่ายเยอะจังเลยนะคะคุณมีเกณฑ์อยากเคลียร์ปัญหาภาระหนี้สิน ที่เป็นหนี้ต่อเนื่องนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์จะจัดการกับภาระหนี้สิน ที่รุงรัง มีใครมีหนี้รุงรังไหมนะคะ หมอจะบอกวิธี หากใครมีหนี้รุงรัง ช่วงนี้ให้ขอพรกับองค์พญานาค ไหว้พระนาคปกนะคะ ท่านจะประทานพรให้คุณหมดหนี้หมดสินสำเร็จดังใจปรารถนาเลยนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของรายจ่าย เพราะว่ามีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายแบบปุบปับไม่ทันตั้งตัว รวมไปถึงใครก็ตาม เนี่ยดูเหมือนดูสิ มีก๊อกน้ำรั่ว จริงๆบ้านหมอก็รั่วอยู่นะ <laughs> มีเกณฑ์ก๊อกน้ำรั่วนะคะทำให้การเงินรั่วไหลตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะ คือการเงินจะรั่วไหล ฉะนั้นให้ ดูแลให้ดี อย่าให้น้ำรั่วเด็ดขาดนะคะ ในส่วนของความรักจริงๆต้องบอกว่าคนวันอังคารมีคนรักแฟนมากนะคะ อยู่เคียงข้างกันเสมอ ระวังความขี้หงุดหงิดขี้น้อยใจชอบเอาชนะ คุณกับแฟนนิสัยเหมือนกันเลยในช่วงนี้ จากที่เขาเคยทนคุณได้นะ ช่วงนี้เขาจะทนคุณไม่ได้ เขาจะรู้สึกว่าเขาเบื่อคำพูด เบื่อความเจ้าอารมณ์ของคุณ ฉะนั้นให้อ่อนหวานอ่อนโยน สีนำโชคเกี่ยวกับความรักให้ใส่ไปเลยจ้ะชมพู ชมพูบานเย็น ชมพูนม ใส่เลยนะ ชมพูเท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ยังโสด มีเกณฑ์เจอคนในเครื่องแบบมาชอบ ยินดีด้วยนะคะ นะคะสำหรับในส่วนของสุขภาพนะคะ ระวังความคิดมากเครียดนอนไม่หลับ นะคะ แล้วก็ระวังอาหารไม่ย่อยด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ช่วงนี้อยากให้มีสติ อยากให้มีสติเยอะๆนะคะ ในการพูด คิดให้ละเอียดแล้วก็ค่อยพูด จะส่งเสริมดวงในช่วงนี้ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ กลางวันนะคะ พุธกลางวันช่วงนี้เดินทางดี ดีสำหรับในเรื่องของงานนะคะ จะมีคนเก่าๆ แวดวงเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ ลูกค้าเก่าๆนะคะ รีเทิร์นกลับมาหาคุณนะคะ หลังจากที่คุณรอมานานถึง 2 เดือนแล้วนะคะ มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกิจการงานหรือจ็อบพิเศษจ็อบใหม่ๆ หากใครทำงานมากกว่า 1 อย่าง ก็มีเกณฑ์จะมีลูกค้าเก่าๆติดต่อกลับมา แต่ต้องระวังสุขภาพด้วย ช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางวัน มีเกณฑ์เกี่ยวกับโรคหูคอจมูกปากนะคะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ การเงินยังคงค่อนข้างอึดอัดนะคะ เหนื่อยจำเป็นจะต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ หันหาใครช่วยไม่มีช่วงนี้นะคะ ต้องทำบัญชีเกี่ยวกับรายรับรายจ่าย เพราะดูเหมือนคนวันพุธกลางวันนะมีหนี้ที่ต่อเนื่อง มีหนี้ที่คาราคาซัง แล้วรายจ่ายค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยให้หมั่นทำบุญชำระหนี้สงฆ์ จะดีที่สุดนะคะ อึดอัดนะคะ อึดอัดอีกประมาณ 2 เดือนเนาะนะคะ จนกว่าจะเมษาเลยนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องกลับมาดูในส่วนของรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ตัดได้ก็ให้รีบตัดเลยนะคะ สำหรับในส่วนของความรักนะคะ ช่วงนี้ความรักไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ คุณกับคู่นะคะ ต้องหมั่นเติมหวานบ้าง เพราะช่วงนี้มีเกณฑ์ความรักจะจืดจาง เนื่องจากอาจจะมีภาวะในเรื่องของการเงินการงานที่ค่อนข้างเครียด ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะคะ ก็ ยังคงต้องโสดต่อไป เพราะว่าอาจจะไม่ได้คลิกลงตัวหรือโฟกัสในเรื่องของความรักเท่าไหร่สำหรับคนคุยสถานะไม่ชัดเจน จริงๆต้องบอกว่าเขาไม่ห่างหายไปไหนเลยอะในความรักความสัมพันธ์ยังอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ขยับให้มันดีขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ส่วนสุขภาพเมื่อกี้บอกไปแล้วระวังอุบัติเหตุนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือการปวดหัวนะคะ แล้วก็หูคอจมูกปาก รวมไปถึงการมูเตลู อยากให้ไหว้พระพิฆเนศนะคะ ไหว้พระพิฆเนศ ไหว้พระพรหมนะคะ จะส่งเสริมดวงในช่วงนี้ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ กลางคืนค่ะ ช่วงนี้เทวดาให้พร นะคะ ในเรื่องของความรักความเมตตาเสน่หา เมตตาบารมี หากใครชมคลิปนี้อยู่นะ หมอบอกเลยว่าเสน่ห์คุณจะแรงแบบฉุดไม่อยู่ ออร่าคุณจะพุ่ง ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ รูปร่างหน้าตานะคะ ธรรมดา แต่ช่วงนี้เสน่ห์คุณแรงมากนะคะ ผู้หญิงนะคะ หรือผู้ชาย เพศตรงข้ามนะ ให้คุณนะคะ ถ้าเกิดเป็นผู้ชาย คุณมักนะคะ จะได้นารีอุปถัมภ์ และถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิง คุณจะได้บุรุษอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปย์ความรัก เงินทอง โชคลาภ หรือสิ่งต่างๆที่เกื้อกูลคุณนะคะ ช่วงนี้เพศตรงข้ามจะให้คุณสุดๆไปเลยนะคะ ดวงเหมือนต้องมูเตลูครึ่งเดียว ทำงานครึ่งหนึ่ง มูครึ่งหนึ่งจะสำเร็จดังใจปรารถนาเลย นะคะ ดูสิ ไพ่ดีมากเลย นะคะ มีโอกาสได้พบปะพูดคุยนะคะ ความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ กับเพศตรงข้าม เสน่ห์แรงมาก รวมไปถึงอาจจะได้รับโอกาสที่ดีจากเพศตรงข้ามอีกด้วยนะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ ต้องจัดสรรปันส่วนให้ดีนะคะ คุณมีเกณฑ์จะเปย์คนรักได้ค่อนข้างเก่ง แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ คุณจัดการได้ดีทีเดียวเลยแหละนะคะ หากคุณนะคะต้องการนะคะที่จะ ขยับขยายเกี่ยวกับการเงิน เกี่ยวกับธุรกิจ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จดังใจปรารถนา ช่วงนี้พุธกลางคืนนะ ไหว้พระราหูหน่อย ไหว้ท้าวเวสสุวรรณหน่อย ไหว้พระแม่อุมาหน่อย สำเร็จ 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 ใครอยากสำเร็จนะ พิมพ์ชื่อพร้อมกับคำว่าสำเร็จมาเลยนะคะ เดี๋ยวหมอไอซ์นะคะ จะสวดนะคะ ภาวนาอารตีไฟกับองค์พ่อพระพิฆเนศ แล้วก็พระแม่อุมา พระแม่ลักษมีให้เนาะ โอเค แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการความรัก จริงๆอ่ะอิจฉามากนะสำหรับพุธกลางคืนมีเกณฑ์ได้คนในเครื่องแบบมาชอบ ทหารพยาบาลตำรวจครูข้าราชการมีเกณฑ์คนมียศมีสีมาชอบคุณนะคะแล้วคุณก็เหมือนตกหลุมรักเขาด้วยนะอยู่ในห้วงภวังค์ที่ ทั้งรักก็ดีงานก็ดีเงินก็ดีอ่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราเจอคนดีๆแล้วก็ต้องรักษาเขาไว้ให้ดีด้วยนะคะส่วนคนที่ มีคู่อยู่แล้วนะคะช่วงนี้หมั่นเจรจากันหน่อยนะคะคู่ของคุณนะคุณอาจจะรู้สึกว่า รักนี้มันนิ่งๆเขาจับผิดเราหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่นะคะเขาอาจจะแค่ อยากให้คุณแสดงความรักบ้างอยากให้คุณแสดงออกบ้างเพราะบางทีคุณรักเขามากเหลือเกินนะแต่คุณก็ไม่ค่อยได้แสดงออกรักที่ดีน่ะคือรักที่ใส่ใจดีเทลเล็กๆน้อยๆนะคะหมั่นเติมความหวานให้แก่กันจะดี ส่วนการมูเตลูของพุธกลางคืนนี่จะไหว้พระราหูเลยนะคะมีความสำเร็จนะคะแล้วก็ไหว้พระแม่อุมาไหว้องค์พ่อพิฆเนศนะคะประทานพรในเรื่องของความสำเร็จในทุกรูปแบบให้กับคุณ ช่วงนี้ระวังความคิดมากนะคะขับขี่รถก็ต้องระวังด้วยนะในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กน้อยค่ะ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะไหนใครอยากดวงดีคอมเมนต์มาเลยค่ะ ช่วงนี้คนวันพฤหัสบดีถ้าอยากดวงดีถ้าอยากราบรื่นถ้าอยากไร้อุปสรรคปัญหา อะไรใดๆก็แล้วแต่ ให้ส่งพระราหูด่วนเลยนะคะเดี๋ยวหมอไอจะมีบอกให้นะว่าส่งยังไงช่วงท้ายคลิปต้องบอกว่าช่วงนี้คนวันพฤหัสบดีนะค่อนข้างเครียดกังวลในเรื่องของเงินในเรื่องของงานทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไม่ค่อยคลิกไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ รู้สึกเหนื่อยรู้สึกคิดมากนะคะรู้สึกว่าผู้ใหญ่ที่ทำงานจับผิดจับตามองทำเอกสารอะไรก็ไม่ค่อยคลิกไม่ค่อยลงตัว อีกทั้งในส่วนของการเงินก็จะเป็นช่วงที่รู้สึกว่าคาดหวังมุ่งหวังก็ไม่ได้สักทีช่วงนี้นะคะต้องหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะคะโดยการถวายพระพุทธรูปนะคะส่งองค์พระราหูสามารถทำเองนะที่หน้าบ้านได้เลยนะคะช่วงเวลา 2 ทุ่มนะคะโดยการไหว้ของดำ8อย่าง ใช้ธูป12 ดอกนะคะไหว้กลางแจ้งช่วง 2 ทุ่มนะคะถ้ามีเทียนดำ1คู่ด้วยจะดีนะคะแล้วก็ให้กล่าวคำว่าข้าพเจ้าขอน้อมส่งองค์พระราหูข้าพเจ้าชื่อสกุลนะคะวันนี้ขอถวายเครื่องไหว้สักการะบูชาอันได้แก่ของดำ8อย่างนะคะจุดธูป12 ดอกและเทียน1คู่ขอองค์พระราหูประทานพรให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดบารมี กิจการงานสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นเรื่องที่คุณเหนื่อยนะมันจะค่อยๆเบาบางลงช่วงนี้เหนื่อยให้กำลังใจคนวันพฤหัสบดีส่วนในเรื่องของคู่ครองนะคะช่วงนี้ทำอะไรก็ไม่ดีอ่ะ นะคะเป็นคนที่ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจนะคะฉะนั้นรีบส่งองค์พระราหูด่วนนะคะระวังความขัดแย้งนะคะกับคู่ของคุณได้ส่วนคนที่ยังโสดมีคนเข้ามาให้ศึกษาดูใจนะคะแต่อาจจะเป็นรักที่ฉับฉวย ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะคะ หากปฏิบัติทำได้ช่วงนี้จะดีนะคะ ส่วนในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บระวังความซึมเศร้าเหงาเดียวดายนะคะ ความขี้นอยนะคะ แล้วก็หมอเป็นกำลังใจให้สำหรับชาววันพฤหัสบดีเนาะ ยังไงก็ขอให้มีสติรวมไปถึงอย่าลืมไปแก้เคล็ดเสริมดวงตามที่หมอได้แจ้งไปนะคะ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ ช่วงนี้มีเรื่องน่ายินดีกับคุณนะคะ เกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ หรือใครก็ตามที่มุ่งหวังรอคอยเกี่ยวกับความมั่นคงในชีวิต เช่นการสร้างบ้าน การมีรถ หรือการได้เงินก้อนนะคะ หรือการแบบรอคอยเอกสารการลงทุนอะไรต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับครอบครัวนะ คุณมีเกณฑ์จะได้ดังใจปรารถนานะคะ แต่ก็ขอให้ระวังในเรื่องของการใช้เงินแบบมีสตินะคะ เพราะว่าเงินคุณจะหมดแล้วก็ออกเร็วมากในช่วงนี้นะคะ อยากให้นะคะ รู้สึกว่าพาตัวเองเนี่ยไปอยู่ใกล้คนที่เขาพลังงานดีๆ คนที่เขาคิดบวก คนที่เขามุ่งหวังความสำเร็จในชีวิต คุณอยู่ใกล้ใครจะกลายเป็นคนอย่างนั้นเลยนะในช่วงนี้นะคะ การเงินการงานมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะคะ อย่ามัวแต่บ่นให้โฟกัสที่เป้าหมายเลยนะคะ เพราะระหว่างทางทั้งเงินแล้วก็งานจะรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ ระวังโดนจับผิดจากผู้ใหญ่อีกด้วยนะคะ รวมไปถึงอาจจะมีความขัดแย้งเล็กน้อยนะคะ กับเพื่อนที่ทำงาน รวมไปถึงช่วง กลางเดือนแบบนี้นะคะ เงินก็อาจจะติดขัด เพราะว่าเราอาจจะมีรายจ่ายที่เข้ามาแบบปุบปับ หรือมีรายจ่ายมากกว่ารายรับนะคะ หรือรายจ่ายที่เราไม่ได้คาดคะเนไว้อะมันจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ ให้สวดมนต์นะคะ แผ่เมตตาสมาธินะคะ แล้วก็สวดบทพระมหาจักรพรรดิ ช่วงนี้รู้สึก เครียด รู้สึกกดดันในเรื่องของการเงินค่อนข้างเยอะนะคะ ในส่วนของความรักบ้าง ความรักก็รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ วิธีแก้เคล็ด นะคะ หมอไอซ์อยากให้มีรอยยิ้มน้อยๆบนใบหน้านะคะ และใครก็ตามที่รู้สึกว่ารักนี้ไม่หวานแหววเลยแม่หมอทำยังไงดีนะคะ ให้ถวายเป็นน้ำปานะที่หอมหวานชื่นใจนะคะ แล้วก็ปรับตัวเรียนรู้กันให้ไว ช่วงนี้คุณจะเบื่อหน่ายเซ็งนะคะ คู่ทำอะไรก็รู้สึกไม่แฮปปี้อ่ะ ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ แล้วก็เราก็รวมไปถึงว่าแบบ ไม่ถูกใจเราไปหมดเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วให้ปล่อยวาง ปรับตัว แล้วก็เรียนรู้ให้ไว จะดีสำหรับในเรื่องของความรัก ส่วนคนที่ยังโสด ช่วงนี้คุณจะแฮปปี้ เสพโสด ให้รู้สึกตัวเองเพียงพอ ให้รู้สึกว่าตัวเองมีความสุข แล้วจะดี สำหรับในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ สุขภาพเนี่ยระวังนะคะ ปวดตามข้อ ตามเข่า ตามกระดูก ระวังเกี่ยวกับตุ่มสิวฝีหนองนะคะ ในช่วงนี้ อยากมูเตลูนะคะ หมอไอแนะนำให้ เกี่ยวกับหนังสือสวดมนต์นะคะ เกี่ยวกับการทำบุญชำระหนี้สงฆ์ เกี่ยวกับการสวดมนต์สมาธิ จะเหมาะกับคุณในช่วงนี้ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ ช่วงนี้วันเสาร์ ดวงโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภนะคะ หากคุณสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณ ไหว้พี่ไข่นะคะ มีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภดังใจปรารถนาค่ะ ในส่วนของการเงินนะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คนวันเสาร์นะคะ จะค่อนข้างเหนื่อยสำหรับการเงินเนาะ อาจจะต้องมุ่งหวังในเรื่องของการควบคุมค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีเกณฑ์เงินออกนะคะ จากบุตรบริวารหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวค่อนข้างเยอะ สถานการณ์การเงินค่อนข้างตึงนะ แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นโชคดีของคนวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้หากสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณ สักการะพี่ไข่ มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภนะคะ เลขอาจจะมากับ คนที่อายุน้อยกว่าในบ้านนะคะ หรืออาจจะมีเลขรถเข้ามาเกี่ยวพันได้ ส่วนในเรื่องของ การทำงานนะคะ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะดูโดดเด่นออร่าพุ่งนะคะ ช่วงนี้ก็ยังคงติดขัดเล็กน้อย รวมไปถึงเหนื่อย แล้วก็อาจจะได้รับงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเข้ามาดูแลเพิ่ม อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับบุตรบริวารลูกน้องด้วยนะคะ ช่วงนี้ลูกน้องค่อนข้างดื้อ และตัวเราเองก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะ มันอาจจะทำให้การงานติดขัดได้นะ ฉะนั้นปรับตัวนะคะ แล้วก็เน้นๆเลยว่าวันเสาร์ช่วงนี้ต้องฟังให้มาก มันจะดีในเรื่องของการงานค่ะ ในส่วนของความรัก ช่วงนี้คุณอาจจะพบคนถูกใจนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าๆ หรือแฟนเก่าๆ หรือคนคุยเก่า มีเกณฑ์ return กลับมาหากันนะ แต่คุณก็อาจจะ keep ความสัมพันธ์ได้เป็นแค่เพื่อน เพราะคุณรู้สึกว่าคุณอิ่มตัวกับความรักแล้ว ส่วนคนที่มีคู่ช่วงนี้นะคะ จะเป็นรักๆเลิกๆ หรือรู้สึกว่าขัดแย้งกันได้บ่อย ให้ใจเย็นหน่อย จะดีที่สุดนะคะ ปล่อยวางบ้างนะคะ อะไรที่ปล่อยวางบ้างได้บ้างเนาะ ก็จะดีกับคุณในช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ระวังเกี่ยวกับถ้าเป็นสุภาพสตรี ระวังมดลูกนะคะ ระวังเกี่ยวกับอวัยวะที่เป็น เกี่ยวกับ อวัยวะสืบพันธุ์ของผู้หญิงนะคะ หากเป็นผู้ชายระวังเกี่ยวกับปอด หัวใจและโรคกระเพาะค่ะ สำหรับการมูเตลูนะคะ ช่วงนี้ให้ทำบุญให้กับบ้านเด็กกำพร้า รวมไปถึงให้ซ่อมแซมวัดวาอารามนะคะ บริจาคกระเบื้อง บริจาคหลังคา สร้างห้องน้ำวัด การสร้างห้องน้ำวัดเชื่อไหมว่าอานิสงส์นะคะ แรงมาก สร้างห้องน้ำวัดนะ สร้างที่ที่ปลดทุกข์นะ ทำให้เราคลายทุกข์มีสุข ฉะนั้นแล้วอย่าลืมไปแก้เคล็ดเสริมดวงกันนะคะ จบลงไปแล้วค่ะสำหรับคำทำนายประจำปักษ์หลังของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะ คงเป็นคลิปที่มีประโยชน์ ชื่นชอบแล้วก็ขอให้คำทำนายดีๆนะคะ เป็นจริงแล้วก็อยู่กับคุณไปตลอดระยะเวลาที่หมอทำนายให้ค่ะ ติดตามแม่หมอไอยอยักษ์กลันได้ที่ Facebook TikTok แล้วก็ YouTube แม่หมอไอนะคะสำหรับใครก็ตามที่กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ขอให้คุณมีโชคดีดังใจปรารถนาทุกประการค่ะ